สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกระบายสีและหัดเขียนคอควายกันนะคะ คอควายเข้านา ลองทำกันดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาฝึกระบายสีและหัดเขียนคอคนกันนะคะ คอคนขึงขัง ลองทำดูเลยค่ะ